มยุราครบสูตร
พร้อมออกเดินทางไปหาอาหารแซ่บๆรับประทานกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะพาไปที่ร้านนี้ค่ะ ร้านตำหลายสาขาปิ่นเกล้าข้างๆเมเจอร์ปิ่นเกล้า การเดินทางมาที่ร้านนี้ก็ให้ขับรถไปบนถนนบรมราชชนนีขาออก ผ่านแยกอรุณอมรินทร์แยกบางพลัด จากนั้นก็ให้วิ่งไปกลับรถตรงขนส่งสายใต้เก่า กลับรถมาแล้ววิ่งมาเรื่อยๆ จะเห็นโครงการปิ่นทองพลาซ่า ตลาดขายเสื้อผ้าแฟชั่นอยู่ทางซ้ายมือข้างๆเมเจอร์ปิ่นเกล้า ก็ให้เดินเข้าไปในโครงการปิ่นทองพลาซ่าได้เลย ร้านเขาตั้งอยู่ท้ายตลาดนี้เลยค่ะ
นั่นไงเจ้าของร้านอยู่นี่แล้ว
โอ
ส้วัสดีค่ะ
ยสวัสดีค
สวัสดีค่ะ
คุณเอ๋
ส่วัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ มา
อ้าวแนะนำกันหน่อย แนะนำแบบทางการเลยนะ
ค่ะ
คุณเอ๋เจ้าของร้านคือคุณณัฐรดาบุญชุ่มค่ะนะ
ค่ะ
อืม
คะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเยี่ยมเยียนกันถึงร้านนี้ ร้านตำหลายเนี่ยเขาบอกว่าประกาศความแซ่บมาทั้งหมด 11 ปี
อืม
11 ปีมันมีที่มายังไง มันเริ่มมาจากร้านไหนคะคุณเอ๋
คือบอกก่อนนะคะร้านเนี้ยเราเริ่มตั้งแต่ปีพศ48เลยค่ะ
48 58
อยู่ตรงนี้
48อยู่ตรงนี้มาตลอด
โอ้10 ปีย่าง11 จริงๆนะคะ
ค่ะ
ชื่อว่าตำหลายเพราะฉะนั้นจะต้องมีแบบว่าส้มตำมากมายหลากหลายแบบใช่ไหมคะอันนี้มัน
ใช่
ใช่
เกี่ยวข้องกับชื่อไหม
ใช่เลยค่ะที่เราตั้งชื่อตำหลายเพราะว่าเรามีเมนูเกี่ยวกับส้มตำเยอะมากให้ลูกค้าได้แซ่บ
อาหารอีสานที่นี่เขาบอกว่าแตกต่างจากที่อื่น
อ
ตรงไหนรู้ไหมยายหืมายเขาบอกว่ามันมี3สิ่งซึ่งแตกต่างจากร้านอื่น
มตรงไหนคะ
มีอะไรบ้างคะคุณเอ๋ 3อย่างเนี่ย
อ่าหนึ่งเลยนะคะปลาร้าของเราปรุงสูตรพิเศษเราคัดสรรมาแล้ว
ฮ่า
จนปรุงมาเป็นสูตรพิเศษของทางร้านสองเลยคือน้ำปลา
น้ำปลาเป็นไง
เฮ้ย
น้ำปลาเนี่ยของเราจะไม่เหม็นคาวเลย
อ๋อจะหอมเหมือนกัน
ค่ะ หอมค่ะน้ำตาลปี๊บเนี่ยเราจะคัดที่หอมมาคนผสมกับมะนาวเวลาทำส้มตำมันจะทำให้รสชาติหอมหอมดีค่ะ
เอ๊ะทำไมน้ำลายหก
ก็คือฟังตั้งแต่เมนูแล้วพอมาคือน้อง
บอกมาตรงๆพูดแค่นี้น้ำลายออกมานอกปากเลยแอบเห็นมาเช็ด
ตายแล้ว เรา คุณพี่น้องอาการออกขนาดนี้ขอเมนูเลยได้ไหมคะเอาเมนูเลยดีกว่า
เอาเลยเอาเมนูมา
ค่
ค่ะ
ดูเลยนะว่าอยากจะทานอะไรค่ะ
ะค่ะค่ะค่ะ
อืมอุ้ย
เอาเลือกอะไรเลือกอะไร
พี่ตั๊กใหม่ขอเลือกเป็นตำตำนะตำเสี่ยวอินเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเสี่ยวอินเตอร์อ่ะมันทำไมต้องเป็นเสี่ยวอินเตอร์อ่ะเล่า
ก็น่าน่ะสิคะ
อ่าคือ
สิคะชื่อนี้
ของเราเนี่ยจะจัดรูปแบบหลายๆอย่างในจานเดียวกันนะคะ
ค่ะ
พี่เอายำสามเกลอนะขอเป็นยำบ้างคุณ
เอาเหรอคะ
อ่า
เอต้องจัดให้เราอยากให้เราทานอะไรคะ
คือของเอเนี่ยเอขอเลือกเป็นไก่เลาะนะคะไก่เลาะ
ไก่เลาะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะเป
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ไหน
็นสูตรเด็ดของทางร้านเลยค่ะไก่
อ๋
ค่ะ
เลาะค่ะ
อเป็น signature ของทางร้าน
อ
ใช่ค่ะ
นะไก่เลาะแล้วมีอะไรคะ
ืม
แกงอ่อมแซลมอน
แกงอ่อมแซลมอนเอามาทำอ่อมได้
โอ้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  โอ้เออต้องลองค่ะ
ดีดีและ
ตำปูม้า
ตำปูม้า
อื
ปูม้า
ม
ถ้างั้นจัดมาเลยค่ะ บอกเลยว่าน่าทานมากเลยกุ้งแต่ละอันก็ตัวโตๆเดี๋ยวคุณเลือกอันไหนคุณยายไหม
อ่า นี่ค่ะนี่ค่ะตำเสี่ยวอินเตอ
อันนี้เขาเรียกว่า เซียวอินเตอร์
ร์
ส้มตำ
ส้มตำ
แต่ว่าใส่ปลาร้าปลาร้าปรุงพิเศษนะคะก็จะมี
ใส่ปลาร้าลงไป
ทั้งกุ้งสดทั้งขนมจีนทั้งหมูยอ
อ๋อนี่
เครื่องเคียงเราจะเน้นเครื่องเคียงเยอะๆ
ค่ะ
ปกติมันจะเป็นถั่วลิสงอันนี้ของเราเป็นแบบ
ค่ะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
เป็นมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยกินแล้วดีระหว่างนี้คุยเรื่องนี้ดีกว่ายายไหม
น้ำตาลปี๊บ ค่ะ
ร้านของคุณเอ๋เนี่ยนะตำหลายเนี่ยบอกว่าเปิดมา11 ปีแล้วก็ตอนนี้ขายแฟรนไชส์ด้วย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแฟรนไชส์นี่เรื่องระบือไปถึง ประเทศเพื่อนบ้านเรา
ใช่
เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
อืม ยังไงคะ
ก็ตอนนี้ทางร้านตำหลายเนี่ยค่ะก็ได้ไปถึงย่างกุ้งแล้วค่ะไปย่างกุ้งแล้วค่ะ
ค่ะ ไปย่างกุ้งแล้ว ไปนั้นยังนะหรือเพิ่งไป
เพิ่งไปย่างกุ้งกำลังจะเปิดภายในเดือนนี้แล้ว
อืมอร่อย
นี่มีงานนี้
ค่ะเดือนมีนานี้แล้วค่ะค่ะค่ะ
เหรอคะ
พี่อยากเปิดอ่ะ ใช้ตำหลายบายมยุราได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้
โอ้
ยินดีเลยค่ะ
ยเนาะตำหลายบายมยุราเฮ้ยไม่เลวนะ
โอโอเคนะคุณพี่
บายตักมยุราเดี๋ยวเขานึกว่ามยุราอะไรก็ไม่รู้เนาะ
โอ้ โอ้ดีค่ะ
ค่ะค่ะ
โอ้ได้นะ
ได้ค่ะ
หมายความว่าเราขายแฟรนไชส์ด้วย มีหวานมีเปรี้ยวมีเค็มมีเผ็ดนิดหน่อย
ใช
ค่ะครบร่สค่ะ
แล้วปลาร้าก็บอกเลยไม่เหม็นเนาะ
ไม่เหม็นค่ะ
ปลาร้าหอมปลาร้าหอม
อืม อืม
อร่อยค่ะ
อร่อยอ่ะ
มาถึงจานนี้
ค่ะ
ยำสามเกลอเนี่ยอันนี้มีข้อดีข้อเด่นตรงไหนบ้างเล่า
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะน้ำจิ้มซีหอมค่ะแซ่บค่ะก็จะมีเครื่องเคียงเป็นหอม
น้ำจิ้มซีฟู้ด ค่ะ
ทุกอย่างเลย
เจียวกระถิน
อร่อยที่น้ำจิ้มและถ้าจะให้อร่อยนะคะยำสามเกลอต้องทานทั้งกระถินทานทั้ง
ค่ะ
หอมเจียวหอม
เจียวหอมเจียวและ
เจียว
เจียว
กระเทียมสดรับรองว่าเด็ดแน่นอน
แล้วของเขาวัตถุดิบชิ้นใหญ่และอันนี้เหมือนแบบเป็นกุ้งเป็นสะดุ้งนิดนึงใช่ไหมคะมัน
ชิ้นใหญ่มาก
ค่ะค่ะ
ไม่ได้แบบ
พอไม่แข็งไม่แข็ง
ทั้งหมดอืมใช่
ค่ะ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
นุ่มหวานฉ่ำ เมนูต่อไป
จานต่อไป
เอาจาน
คือ
นี้ขอแนะนำไก่ล้อค่ะ
นี้เนาะ ไก่ล้อไก่ล้อเป็น
อ๋อ
สูตรพิเศษสูตรพิเศษ
ไงคะ
เลาะนี่คือเลาะเอาเนื้อออกมาคะ
ค่ะพี่เอ๋ เลาะไม่มีกระดูกเลาะกระดูก
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าทานง่ายนะคะ
ดีค่ะดีจังมามามา
ไม่จำเป็นต้องจิ้มด้วยนะ
อืมจริงค่ะ
รสชาติพอดีจานนี้เราเรียกว่าส้มตำปูม้าเอา
ปูม้า
ค่ะ
อันนี้ก็แซ่บอันนี้ออกเผ็ดนิดนึง
จริงๆก็แบบ ใช่ค่ะแล้วจริงๆแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาที่นี่ร้านตำหลายนี่เป็นประเภทไหนกลุ่มไหนยังไงอะ
อร่อยอร่อย ค่ะ ลูกค้าเป็นยังไง
อ๋อต้องแต่ครอบครัวเด็ก
ค่ะ
ค่ะ
มหาลัยคนทำงานค่ะ
อืม
เขามานั่งกินกัน
ทุกหาทุกเพศทุกวัยเลยของที่ร้าน
นะ ข้างเมเจอร์ปิ่นเก้ล้า
ขางๆเมเจอร์
ค่ะ
มัน
อยู่ในโครงการปิ่นทองพลาซ่าค่ะ
ค่ะ
โครงการปิ่นทองพลาซ่าเดินเข้ามาสุดเลยนะคุณผู้ชมสามารถจะมาชิมได้ตั้งแต่กี่โมงคะ
11:30นะคะครัวปิด
ค่ะ
สองทุ่มครึ่งค่ะหยุดทุกวันพุธค่ะอีก
อ๋อเปิด 11 โมงอันนี้
อันนี้คือ
หนึ่งนี่คืออ่อมแซลมอน
อ่อมแซลมอน บอกเลยว่าแซ่บได้ใจ
ค่ะ
เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูต้องสั่งปลาแซลมอนอร่อยมากแล้วโดยเฉพาะเครื่องแกงที่อยู่ในอ่อมแซลมอนนี่เด็ดมาก
จริงค่ะ โอ้ย
อย่ากินร้อนมากนะ เขาเรียกโฮกเฮออ้าวเรามีโปรโมชั่นอะไรสักหน่อยไหมคะสำหรับรายการมยุราครบสูตรเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เราเพียงบอกนะคะเราก็จะลดค่าอาหารให้
ค่ะ
10%ค่ะ
โอ้ 10%ตั้งแต่วันไหนอ่ะ
ค่ะจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้
สิ้นเดือน
ค่ะ
แหมวันนี้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนคุณพี่เดี๋ยวน้องก็ต้องคิดก่อนว่าน้องจะดูเมนูไหนดีแล้วถามน้องนะน้องจะดูเมนูนี้ตำเสี่ยวอินเตอร์
เราดูเมนูไหน ตำเสี่ยวอินเตอร์นี้ต้องขอบคุณคุณเอ๋นะเจ้าของร้านที่น่ารักมากเลยคุณผู้ชมแวะมาหาคุณเอ๋ได้เลยนะคะมีตำหลายหลากหลายร้านนะคะหลายสาขาแต่ที่นี่ ปิ่นทองพลาซ่า
ค่ะ
ค่ะ
ติดเมเจอร์ปิ่นเกล้าเลี้ยวเข้ามาได้เลยมาเจอคุณเอ๋นะคะมาแวะทานอาหารอร่อยๆขอบคุณคุณเอ๋ณัฐรดาบุญชุ่มค่ะขอบคุณมากค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ มยุราครบสูตร